ฮัลโหลทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวโพไซดอนนั่นเอง เทพผู้น่าสะพรึงโพไซดอนนั่นเองทุกคนมาจากโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพหนึ่ง เพราะว่าชอบดูเมะเรื่องนี้ <laughs> ชอบแจ็คเดอะริปเปอร์ชอบภาคสองมาก ชอบแจ็คเดอะริปเปอร์มาก จะมารีวิวโพไซดอนโพไซดอนเป็น ไม่ได้รีวิวตัวละครนานมาก โพไซดอนเป็นไหวพริบธาตุน้ำนะทุกคน พลังเวทในการโจมตี Hyper Max นะ อยู่ที่แป๊บนึงนับก่อน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะ1,700,000 ใช่ พลังเวทในการโจมตี Hyper Max 1,700,000นะ พลังชีวิต6 ล้าน ใช่6 ล้าน ใช่ปะสิบร้อยพันหมื่นแสน เออ6 ล้าน พลังชีวิต Hyper Max 6 ล้าน ความเร็วในการเคลื่อนที่คือค่อนข้างไปช้า <laughs> ระยะโจมตีคือยืนไกลเลย 410 แร่ธาตุใช้ปานกลาง cooldown Ranger ปกติ 13 วิ max ค่าหารครึ่งในร่าง hyper นั่นเอง skill หนึ่งเพิ่มใช้ทักษะแล้วก็ heal เลือด กว้าง 300 จุด cooldown skill 12 วิปะใช่ในร่าง hyper 12 วิ skill ที่สองเป็นยกเลิกการฟื้นฟูต่อเนื่องยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะแล้วก็สร้างความเสียหาย กว้าง 350 จุด cooldown skill 6 วิหนึ่ง cooldown skill 6 วิ ซึ่ง skill เนี่ยมันข้ามความสามารถบังคับ ความสามารถธรรมดาคือ buff กลุ่มก็คือ buff พลังโจมตีเมื่อมีโคโรโบเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัวอยู่ในทีม ก็จะเนี่ยอย่างน้อยสองตัวขึ้นไป ก็อย่างน้อยสองตัวก็คือมากกว่าหนึ่งตัว ก็จะ buff พลังโจมตี ความสามารถ hyper คือต่อต้านการต้านทักษะของไหวพริบนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงชึงหาที่ใส่ก่อน โพไซดอนไหวพริบน้ำชึบ <laughs> อ้อมมาให้ดูเกียร์ <laughs> เกียร์ของโพไซดอนก็จะใส่เป็นคาถาแห่งเกียรติยศหรือไม่ก็ ชึบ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 คาถาเวทอยู่ไหนเนี่ย <laughs> คาถาเวทมนต์ดำอ่ะคาถาแมวดำแมวมนต์ดำนี่ไง คาถามนต์ดำก็ได้เอามาหลบ skill แต่ว่ามันเอ้ยมาต้าน skill แต่ว่ามันยืนไกลมากมันไม่ต้องต้านขนาดนั้นก็ได้ ช่องกลางเป็นรองเท้า <laughs> ช่องสุดท้ายเป็นกระเป๋าออก skill หรือไม่ก็กระดิ่ง นะกระเป๋าออก skill หรือไม่ก็กระดิ่ง มา มาทดสอบอันที่ด่านที่ นี้ด่านนี้แล้วนึงนะ หาทีมหาตัวก่อนหาตัวให้โพไซดอนก่อน หาตัวตี หาตัวตีให้โพไซดอนด้วย มา ทดสอบด่านนี้ มาดู damage อันนี้ใส่ damage แค่2เอ๊ะ ฉันใส่ damage ให้โพไซดอนเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะ คืออยากรีวิวก็รีวิวเลยใส่ damage ให้2จุดโอเค ลูกนี้น่าจะใส่เหล้าเนาะช่องสุดท้ายเหล้าเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะก็ถูกแล้วเหล้าของเกลหุยอยู่ไหนอ่ะ รถแร่ คาร์เรนเจอร์ อ้าวไม่มีโอเครู้แล้วทำไมไม่ใส่ <laughs> อันนี้ใส่ damage ให้โพไซดอน2จุด น่าจะหนักอยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ damage หนักอยู่แล้วไปโอ้โหนี่เดินไวเพราะใส่รองเท้า ไม่ได้ buff หน้าป้อมหรือว่าอะไร อ้อ buff นั่นเป็นตัวนี้ไม่ buff นี่ มันยิงข้ามทุกคนดูบอสก็เลยเลื่อนมาลดนี่ลดแล้ว <laughs> มันข้ามอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ด่านนี้ ชิง มาแล้วโอ้ยลืม เดินมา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  นี่ข้ามเห็นได้ชัดเลยทุกคน ว่าน้องข้าม <laughs> ข้ามไม่มีตัวอื่นแน่นอน 100% ข้าม 350 จุดข้ามไปข้ามหลังเลย อ่ะดูอันนี้หน้าป้อมเลยนะฟึบนี่ข้าม ปิว เอือ บางบางไวพริบเป็นสายที่บาง มาลองทดสอบกันดีกว่า เจอตัวอะไรดี เราจะเจอตัวอะไรดีทุกคน <laughs> ขอเจอ ชนะธาตุก่อนแล้วกันเนาะ ชนะธาตุเจอกับ เราจะไม่เจอกับตัวที่มีอมตะแน่นอน เพราะว่าโพไซดอนไม่ทะลุอมตะ เพราะว่าทดสอบไปก็ไร้ผล เพราะว่ามันมีอมตะป้องกันอยู่ เจอกับชนะธาตุ น่าจะได้โอ้ ชิบไป นี่เจอกับชนะธาตุลุย บึ้มบึ้มโอ้โห โดนสตัน <laughs> โดนไม่กูมีสตันเนี่ยนะ นี่โดนทีเดียวก็หาย เอ้ยโดนอยู่ท่าวี บึ้ม บึ้มบึ้ม บึ้ม อ่ะลุย auto เลย อันนี้จะให้บอทเล่นเลย ชึบชึบ อันนี้ให้บอทเล่นเลยมาดูผลสรุปกันว่าใครจะชนะ <laughs> แค่นี้ก็ได้เพราะว่าดูจากทรงแล้วโพไซดอน damage ก็ได้ ต่อไปดีแพ้ธาตุดูบ้าง แพ้ธาตุแพ้ธาตุ ธาตุ ไม้ มันมีธาตุไม้ไหมนี่ <laughs> ฉันมีธาตุไม้ไหม โอ้ไม่แต่รูเดียแต่แล้วรูเดียมัน buff อมตะอีกอ๋อเนาะ เอาตัวอื่นที่ไม่ใช่รูเดียสก็ได้ เอาไปเราเอาให้รูเดียสไปก็ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอารูเดียสก็ได้เอาขอตัวอื่นกันเอา เสมอธาตุก่อน <laughs> ที่เอาเสมอท่าก่อนไม่ใช่เราเดี๋ยวเก็บจุติรูเดียสก่อนเดี๋ยวทำรูเดียสให้เป็น hyper ก่อน เสมอธาตุ มีตัวอะไรอีก เสมอธาตุ อ่ะเราจะไป3ตัวให้โพไซดอนเจอ3ตัวเพราะว่ามันไม่ได้ max <laughs> เสมอธาตุแต่ไม่ได้ max โพไซดอนนะ max นะ ชึบ ชึบชึบ นี่ โพไซดอน damage มันแรง มัน damage หนัก ชึบชึบแล้วโพไซดอนมันมีฮิวเลือดด้วยไง นี่นี่ โอ้โดน stun โดนสถานะง่ายมากเลยอะ นี่โดนเมกุบิน stun ได้ด้วย โดน stun ให้ดูแบบนานหน่อยเพราะว่า กำลังเก็บจุติให้รูเดียสอยู่ อีมา hurry up แล้ว พอไซดอนเอาแล้วโอเค มาเราไปรูเดียสแล้วก็แสงมืด รูเดียสแล้วก็แสงแล้วก็ธาตุมืดมาจะกับรูเดียส อ้อย ดูดิออนดูเดียส hyper เรียบร้อยแล้ว ขอจัดทีมก่อน อ่ะ ลูเดียสลุย เชิบไป มาเจอลูเดียส มันต้องมีช่วงอมตะหายบ้างแหละ นี่ โอ้โอ้ damage ลูเดียสลดครึ่งนึง แต่ไม่รู้โดนขีปนาวุธหรือเปล่า อ๋อ ลูเดียสก็มีฮิวใช่ไหม จริงด้วย <laughs> ลูเดียสก็มีฮิว โพไซดอนก็มีฮิว ยิง นี่ นี่ จัดการได้ โอเค ถือว่าดี จัดการได้ ขอเจอกับแสง มาเจอกับธาตุแสง แสง เดี๋ยวเจอธาตุน้ำให้อีกตัวแล้วกัน ไม่ใช่ของเราจะได้ balance นี่ นี่ ปิวนี่ ตีข้ามหลัง ฮิวลวดเอ้ยฮิวลวดคืออะไรฮิวเลือดมาเจอกับฮิวเลือด ฟื้นฟูเลือดมาเจอกับฟื้นฟูเลือด แต่ว่ามายากลมันมีป่วนก็คือ <laughs> เจ็บเจ็บอย่ามายิงนะพัดกลับไปไม่ทัน มายากลมันได้เปรียบตรงที่ว่ามันเป็นสายพลังแล้วมันจะมีฮิวเลือดแล้วก็ <laughs> ไม่มีกระเด็น แล้วก็โพไซดอนมันยิงข้ามไง ข้างหน้ามันเลยไม่โดน นี่คือข้อเสียของตัวที่ข้ามข้างหน้าไม่โดนตัวเราสามารถให้ตัวอื่นได้เมื่อได้ไปทีม อ่ะ เจอกับธาตุมืดให้มืดสองตัว เพราะว่ามืดไม่แม็ก เอาแบบหนักๆให้เลยโพไซดอนเด้อสูชึบไป เจอกับไอไว้กับแซลลี่พิเชอร์ ปิ้ว ปิ้ว โอ้โห โดนตีแตก โดนตีแตก โอ้ พิเชอร์หลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ย มาดูเผื่อ Hurry Up แล้วก็ฉันพลิกกลับมาชนะ พลิกกลับมาแพ้อะไรนะ ปิ้ว โอ้ เอ้ย ไม่ใช่ มา ลองมาเจอกับธาตุน้ำตึงตัวตึงอีกครั้งหนึ่ง ไป นี่มาแล้ว วิ่งมาแล้ว ใบ โอ้ ใบไม่โดน ปึ๊บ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  เจอกับอาควา โอ้ ไปเลย ปุ้มปุ้ม save เอาไว้ save เอาไว้ โอเคว่าจะออกมาได้แล้ว มันเป็นเดี๋ยวค่อยเสร็จ มา ถือว่ายืนนานเพราะเอาความไม่มี damage <laughs> ถือว่ายืนนานเพราะความไม่มี damage มา PVP กันดีกว่า ชึบ คันหัวเลยเนี่ย โอ้ย อาจจะเอาโกดอทออกก็ได้นะ เอาโกดอทออกเข้าเข้าออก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 เข้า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 ออก เดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมให้ดูเลย แต่ก็แบบพอไปอยู่ในเกมมันก็ใช้ได้เยอะ <laughs> เยอะเยอะใช้ได้เยอะ <laughs> ไม่ตัวอะไรให้เอาเข้าแทนกูตัด นี่ตัวนี้นี่ไง จะใส่เกียร์ไว้ไหม โอเค มาลองดู <laughs> ถ้าไม่ดีขึ้นก็ตัดกลับมา <laughs> เอาก็ตัดกลับมา มา ชึบ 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 นี่ นี่ ปิ้ว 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 นี่ดู ดู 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 ดูคางโงเมะยืนยิง โอเค ขอดูหน่อย <laughs> เครื่องโงเมะยืนอยู่ที่ อ๋อ 380 โอเค ทุกคนก็จบแล้วกับการรีวิวโพไซดอน บ๊ายบาย อีอี